ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ใบใบขับขี่ที่หมดอายุสามารถไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ไหม ได้ไหมได้ไหม อะไรใครว่าไม่ได้ยกมือ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวหนูดีใจเย็นใครว่าไม่ได้อ่าฝั่งนี้ไม่ได้ใครว่าได้ยกมือ โอ้โหปะปลายมาก อ่าพี่จะบอกว่าใบขับขี่ที่หมดอายุสามารถนำไปใช้ในการแสดง สิทธิเลือกตั้งได้นะ สามารถไปยื่นแทนบัตรประชาชนได้ อ่า และการเลือกตั้งเนี่ยเริ่มตั้งแต่แปดโมงถึงกี่โมง แปดโมงถึงกี่โมง
ฮะต้องถ่ายจากตรงนี้เหรอ
อะไรนะครับ
เอาทำไมอ่ะ
ห้าโมงเย็นอนุอนุกี่โมง
ทำไมต้องที่เดิม
ตีสี่
ฮะ
บ่ายสาม
ไม่ทันแล้ว
ห้าโมงอ่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับห้าโมง
เนี่ย
เดี๋ยวพี่จะให้ดูคลิปต่อไป
โทรศัพท์
แล้วเราคิดไงกับคลิปนี้เป็นเป็นคลิปสะท้อนสังคมสมัยนี้มาก
อ๋อหล่นได้หล่นได้โอเคโอเคหล่นได้ ไม่ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว
อันนี้อันนี้เขาทำอะไรเนี่ย
อุ้ย
อ่าตั้งใจดูนะตั้งใจดู
อย่างชัดเจนแบบที่พวกเราพยายามให้สื่อออกไปค่ะ และพวกเราหวังว่าการเลือกตั้งที่ใกล้จะถึงนี้นะคะ เพื่อนๆจะได้มีคำตอบที่ได้ไปแล้วว่าพรรคการเมืองท่านใดจะช่วยทำความพัฒนาอย่างแท้จริงค่ะ ว้าว
อ่าจบไปแล้ว อ่าน้องๆคิดไง คลิปนี้น้องน้องน้องเห็นอะไรบ้างเขาทำอะไรกันในคลิป เห็นคนทำอะไร เลือกตั้งเขาทำอะไรอยู่เขาหาเสียง และมันมีสองคนใช่ไหมมันมี คนทำอะไรทุจริตในการทำอะไร อะไรนะจ๊ะผ่านไว้อย่างน้อยกี่ปีครับ ห้าปีถูกต้องสองมีอายุสิบแปดปีในวันเลือกตั้งสามมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาที่ก่อกันไม่น้อยกว่ากี่ปีครับ อ่าหนึ่งปี ถ้าน้องๆย้ายมาห้าเดือนเนี่ยแต่ตำบลนั้นเนี่ยมีการเลือกตั้งน้องๆเลือกได้ไหม ไม่ได้สุดยอด อ่าอันนี้จะเป็นรูปกิจกรรมที่พี่ไปอบรมมานะครับเอ่อที่เห็นอยู่ที่ที่ยืนพูดนะเสื้อขาวนะเป็นพี่วรกิจนะครับ แต่วันนี้เขามาไม่ได้เขาติดเรียนนะพี่รับหน้าที่มาพูดคนเดียวเลยวันนี้ น้องๆอ่าอันนี้จะเป็นคลิป คลิปการเลือกตั้ง เดี๋ยวให้น้องๆดูคลิป
กับการเลือกตั้งท้องถิ่นกับน้องสภาเด็กและเยาวชนนะครับ น้องครับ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 
ฮะ
คำถามนี้มีเงินห้าร้อย
อทว
ได้แก่ชัดเจนครับ คำถามครับ
ดูดิเร่งเสียงเร่งเสียงได้ปะ
สามารถใช้แรงชนในการเลือกตั้ง ไม่ได้ครับ ถูกต้องครับ
อ่ะ โอเค แต่พี่จะถามนะน้องๆคิดยังไงกับคลิปที่ให้ดู
ด้วยการถามคำถามเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นกับน้องสภาเด็กและเยาวชนนะครับ น้องครับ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  คำถามนี้มีเงินห้าร้อยเล่นไหมครับเล่นครับชัดเจนครับ คำถามครับใบขับขี่ที่หมดอายุสามารถใช้แสดงตนในการใช้ชีวิตประจำได้ ไม่ได้ครับ ถูกต้องครับน้องได้ห้าร้อยครับยินดีด้วยครับ น้องครับคำถามนี้มีเงินห้าร้อยน้องเล่นไหมครับ เล่นครับ แล้วนั่นเอง คำถาม ในการเลือกตั้ง กำหนดเวลาให้หมดตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงสิบห้านาฬิกา หรือว่าได้ครับ ตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาคำถามนี้ น้องครับคำถามนี้มีเงินห้าร้อยน้องเล่นไหมครับ เล่นเล่นแค่ไม่ผิดครับ คำถามครับ พรุ่งนี้